สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแคทอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูแคทก็มีปริศนาคำทายเช่นเคย มาให้เด็กๆได้ลองทายกันดูนะคะ เอาละค่ะ เอ๊ะ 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 อะไรเอ่ย หลังตื่นนอนก็ต้องทำ ก่อนเข้านอนก็ต้องทำ ทำแล้วสดชื่น ตัวหอมน่าดม อ่า เดี๋ยวฟังปริศนาคำทายอีกรอบนึงนะคะ เอ๊ะ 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 อะไรเอ่ย หลังตื่นนอนก็ต้องทำ ก่อนเข้านอนก็ต้องทำ ทำแล้วสดชื่น ตัวหอมน่าดม เด็กๆคิดว่าอะไรกันคะ เด็กๆลองทายดูนะคะ ใครได้คำตอบแล้วเก็บไว้ในใจ เดี๋ยวคุณครูแคทจะมาเฉลย อ่า ให้เวลาเด็กๆคิด ติ๊กตอก ติ๊กตอก คุณครูแคทจะเฉลยแล้วนะคะ นั่นก็คือ อาบน้ำนั่นเอง เด็กๆนะคะ ต้องอาบน้ำหลังตื่นนอน แล้วก็ต้องอาบน้ำ ก่อนเข้านอนค่ะ อ่า ต่อมานะคะ คุณครูแคทก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้อ่านตามกันด้วย ก่อนที่เด็กๆจะอ่านตาม เดี๋ยวคุณครูแคทจะอ่านให้ฟังเด็กๆฟังสองรอบนะคะ อาบน้ำสู้ซ่า ล้างหน้า แปรงฟัน ถูสบู่ทุกวัน สุขสันต์ฉ่ำอุรา สบายตัวหนักหนา มาเรามาอาบน้ำกัน อ่า เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ อาบน้ำสู้ซ่า ล้างหน้า แปรงฟัน ถูสบู่ทุกวัน สุขสันต์ฉ่ำอุรา สบายตัวหนักหนา มาเรามาอาบน้ำกัน อ่า เด็กๆลองพูดตามคุณครูแคททีละวรรคนะคะ อาบน้ำสู้ซ่า ล้างหน้าแปรงฟัน ถูสบู่ทุกวัน สุขสันต์ฉ่ำอุรา สบายตัวหนักหนา มาเรามาอาบน้ำกัน เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ต่อมาคุณครูแคทก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ร้องกันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปร้องเพลง คือเด็กๆเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ เอ๊ะ คุณครูแคทมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะ อ่า คุณครูแคทมีที่คาดผม และก็มี ใยบัวพร้อมที่จะขัด ตัวอาบน้ำกันแล้ว ก่อนที่จะร้องเพลงเราต้องอ่านเนื้อเพลงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูคุณครูแคทจะพาเด็กๆอ่านเนื้อเพลงกันหนึ่งรอบ อาบน้ำสู้ซ่า ล้างหน้าล้างตา ฟอกสบู่ ถูตัว ชำระเหงื่อไคล ราดน้ำให้ทั่ว เสร็จแล้วเช็ดตัว อย่าให้คุณมัวสุขกายสบายใจ อ่า คุณครูพาเด็กๆอ่านแล้วหนึ่งรอบนะคะ รอบที่สองคุณครูจะพาเด็กๆใส่ทำนองเข้าไป อ่า พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปร้องกันเลย อาบน้ำสู่ซา ล้างหน้าล้างตา ฟอกสบู่ถูตัว ชำระเหงื่อไคล ราดน้ำให้ทั่ว เสร็จแล้วเช็ดตัว อย่าให้คุณมัวสุขกายสบายใจ อ่า รอบต่อมานะคะ เราจะมาร้องพร้อมกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปร้องกันเลย อาบน้ำสู่ซา ล้างหน้าล้างตา ฟอกสบู่ถูตัว ชำระเหงื่อไคล ราดน้ำให้ทั่ว เสร็จแล้วเช็ดตัว อย่าให้คุณมัวสุขกายสบายใจ อ่า คุณครูแคทก็ร้องเพลงอาบน้ำสู้ซ่าเสร็จแล้ว เด็กๆสนุกกันไหมคะ อ่า ถ้าเด็กๆสนุก เดี๋ยววันต่อไปคุณครูแคทจะมาสอนเด็กๆอีกนะคะ วันนี้เราก็พบกันเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ